กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ และในที่สุดผมกับหนึ่งใน skin ปืนใหม่ที่หลายคนเนี่ยรอคอยก็มาแล้วผมกับ skin MAC ten ในระดับ Legendary เอาละเราก็มาดูดีกว่าว่าเจ้าปืนใหม่ที่นักแท็ตอนนี้เนี่ยกำลังยอดฮิตอยู่เนี่ย skin ตัวใหม่นี้จะสวยงามและน่าสนใจมากขนาดไหนก็มาดูกันเลย และสำหรับเพื่อนๆผมถ้าเกิดว่าใครต้องการหาเว็บเติมเกมที่สะดวกปลอดภัยและก็ได้โบนัสแบบคุ้มๆจุกๆพี่ลิงก็แนะนำเลยกับเว็บเติมเกม ดอท คอม ครับผม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเว็บ Official ของ Garena โดยตรงเลยผมก็จะมีในส่วนของกิจกรรมส่วนลดต่างๆให้เราเนี่ยได้โบนัสแบบคุ้มๆเลยก็เรียกได้ว่าใครอยากเติมให้คุ้มที่สุดก็เติมผ่านเว็บนี้เลยคุ้มค่าแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสำหรับใครที่สนใจผมพี่ลิงเนี่ยก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ข้างใต้ description ของผมก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะโดยสำหรับของรางวัลใหญ่สุดใน Lucky Draw ตัวนี้ผมก็คงจะหนีไม่พ้นกับ skin ใหม่ของปืน MAC ten ระดับ Legend ผมกับ skin Atomic Star โอ้โหเรียกได้ว่าปืนนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วผมโหดจัดใน meta นี้มาพร้อมกับ skin Legend ใหม่ที่บอกเลยว่าโคตรดีมากๆเลยผมทั้งรูปแบบสวยงามแล้วก็ในส่วนของตัว Iron Sight ของตัว dot ของตัวปืน โดยในส่วนของตัวละครที่มาควบคู่กับ skin ตัวนี้ผมก็จะเป็นตัวละคร Artillery ผมที่เป็น skin Jammer อ่าสำหรับทีมของตัวละครนะผมโอ้โหบอกเลยว่า มาเป็น look สาว street นะผมเอ้ย ใครที่ชอบแบบสาวแบบมั่นๆหน่อยผมแบบตัวละครน่ารักน่ารักแล้วดูแบบบูบูเนี่ยโอ้โหบอกเลยตัวนี้นี่ตอบโจทย์แน่นอนเลยนะบูบูหวานๆในส่วนของรางวัลอื่นๆที่น่าสนใจผมหนึ่งในหนึ่งชิ้นเลยที่หลายคนน่าจะเล็งๆกันอยู่ผมกับกระเป๋าตัวใหม่กับกระเป๋า boombox <laughs> เฮ้ย อันนี้มันก็ดูแบบให้ความรู้สึกที่แบบแตกต่างแล้วก็น่าสะสมดีผมก็เป็นหนึ่งชิ้นที่น่าเก็บเลยนะ อวตารท่าไม้ผมกับท่าอ่าเปิดฟังเพลง boombox ครับผมแล้วก็มีการเคี้ยวหมากฝรั่งโชว์ไปหนึ่งทีด้วยเนี่ยก็ถือว่าไม่เบาเลยนะสำหรับท่านี้ ในส่วนของ skin นะผมก็จะมี skin ของปืน เค เอ็น สี่ สี่ มี skin ของไม้เบสบอลอ่าก็ถือว่าดูน่ารักน่ารักดีนะเป็นอนิเมะอนิเมะนี่ที่ผม ลายรถครับผมเอ๋บอกเลยว่าเฮ้ยบอกเลยว่าเด่นมากขับในโหมด บี อาร์ นี่มีแต่คนจ้องแน่นอนนะสำหรับ skin รถคันนี้นะ ระเบิดนะผมอ่ากินเนช calling card ประจำปืนอันนี้ผมแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปืน เค เอ็น สี่ สี่ นะแล้วก็ตบท้ายด้วยในส่วนของสเปรย์ระดับ Legendary เอาละเราก็มาเปิดกันดีกว่าผมก็มาดูก่อนว่าคราวนี้เนี่ยดวงพี่ลิงจะดวงดีหรือเปล่าพี่ลิงก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมครับผมสำหรับใครอยากเปิดวัดดวงก็แนะนำว่าลองกดประมาณ สี่ห้า ครั้งดูผมยังใช้ ซี พี ไม่เยอะมากเพราะว่าเริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ ซี พี เท่านั้นอ่าครั้งที่สองมา ได้มาเป็น skin รถเลยผมแบบเท่ๆไปลุยในโหมดของ Battle Royale นะอ่าครั้งที่สามผม เก้าสิบ ซี พี เนี่ยก็สังเกตว่าถ้าเกิดว่าใครอยากวัดดวงก็ลองกดเล่นดูได้ผมไม่แน่นะ เห็นหลายคนเหมือนกันนะผม กด สองสาม ครั้งตัวละครออกปืน legend ออกเนี่ยก็เห็นมาเยอะแล้วผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ดวงของเพื่อนแต่ละคนในการเปิดหาเลยนะ ถ้าเกิดว่าดวงดีก็มีโอกาสออกเร็วผม แต่เกิดว่าดวงไม่ดีเนี่ยก็อาจจะต้องเหมาๆก็ได้นะ ก็ไอ้รอบนี้โชคดีผมได้ลดราคาของ ซี พี เพิ่มมาหน่อย แล้วก็ครั้งที่ห้าครับผมมาเป็น อือหือ นี่เรามากันครึ่งทางแล้วผม <laughs> ยาวไปครั้งที่หกครับผม ครั้งที่หกมาเป็นโอ้โห skin ระเบิด ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่เจ็ดตัวละครแน่เลย โอ้โห เป็นท่าทางอวตารครับผมเออ ครั้งที่แปด ครั้งที่แปดนั่นแหละ ชัวร์ตัวละครนี้มาแล้วผมครั้งที่แปดก็ถือว่า rate ออกก่อนครั้งที่เก้านะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับคนที่อยากได้ตัวละครนะผม เอาล่ะ แล้วก็เหลืออีกสองครั้งครับผม <laughs> ถ้าเกิดออก legend เลยนี่คือจบกันเลยนะ ประหยัด ซี พี ได้เยอะมากเลยนะ แต่ ออกมาเป็นกระเป๋าครับผม <laughs> Boombox เออเรียบร้อยตานี้ รอบนี้พี่ลิงก็เกลือๆไปหนึ่งทีครับผม แต่ด้วยความเท่และเป็น meta ของตัวปืนนะ ตอนนี้ของ MAC สิบ เนี่ยบอกเลยว่า อือหือ คุ้มค่าแน่นอนนะผมแบบจุกๆเอ้ย อื้อหือตัวละครที่ใส่ควบคู่เป็นเซตทีมนี่บอกเลยว่าสวยมากเลยผม โอ้ ไปเรียกว่าเป็นสไตล์การเล่นที่แบบ อือหือของมันต้องมีครบเซตครับผม ถึงจะแบบโคตรอลังการงานสร้างนะ ก็มาดูในส่วนของรายละเอียด skin ตัวปืนกันดีกว่านะ ในส่วนโมเดลของตัวปืนนะผมก็เรียกได้ว่า skin ของตัวปืนเนี่ยจะเป็นโมเดลที่ดูเรียบๆไม่เกะกะหน้าจอ แต่ว่าในความเรียบนี้เนี่ยมันก็มีอะไรที่ที่แอบแฝงแล้วก็เป็นข้อดีมากๆเลยผมเนี่ยสังเกตว่าลูกเล่นเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ โดยสิ่งหนึ่งครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์หลัก และเป็นอีกหนึ่งจุดประสงค์ว่าทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ยที่อยากจะเล่น MAC สิบ เนี่ยควรจะมี skin ตัวนี้ก็คือ side dot ครับผม ซึ่งหลายคนมองว่าพี่ลิงครับ side dot เนี่ยมันก็เหมือนกับ side dot ปกตินี่นะไม่ต่างกันมาก แต่บอกเลยว่าถ้าเทียบกับ MAC สิบ ปกติผมที่เป็นตัว dot เนี่ยคือแบบมันมองง่ายกว่ากันเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมอันนี้ยอมรับเลยว่า ตัว side dot ตัวนี้คือมันดีจริงๆครับผมของปืน MAC สิบ นะก็เรียกว่าเป็นจุดแข็งของ skin ตัวนี้เลยนะ โดยอันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบในส่วนของ skin ปกติแล้วก็ skin legend นะผมอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าในการยิงระยะกลางกึ่งๆระยะไกลนี่ความแตกต่างนี่เห็นชัดมากเลยในวิสัยทัศน์การมองเห็นนะก็จัดว่าเป็นหนึ่ง skin นะผมสำหรับคนที่เป็นสาย MAC สิบ เนี่ยควรจะมีเก็บเอาไว้นะ และในส่วนเอฟเฟกต์การ kill ของปืนกระบอกนี้ผมไม่ได้ทำการฆ่าศัตรูได้เนี่ยจะมีเหมือนกับตัว boombox ตกมาทับศัตรูให้หายไปในทันที ปะไปลุย gameplay ในการเล่นกันดีกว่าผม ในตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับเจ้า skin ตัวนี้ ถือว่าเป็นหนึ่ง skin ที่โคตร โอ พี มากเลยของปืนกระบอกนี้ผมด้วย dot ของมันเนี่ย <laughs> คือแบบ dot มันมันมันบอกว่าไงเดียมัน OP มากเลยผมในการยิงระยะกลางเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเทียบกับ skin อื่นของปืนปืนแล้วเนี่ยคือแบบโอ้โหความต่างในการมองเห็นนี่คือแบบต่างกันโคตรเยอะเลยผมทั้ง skin epic แล้วก็ skin ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะก็เรียกได้ว่าสำหรับคนที่ผมที่อยากจะเล่นปืนกระบอกนี้โหดๆแนะนำเลย skin ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการเล่น gameplay ทำให้เราเนี่ยสามารถเล็งง่ายขึ้นมากๆเลยเพราะบางคนเนี่ยเขาก็จะติดนิสัยไปพวกใส่ red dot ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยพอใส่ skin ตัวนี้ปุ๊บบอกเลยว่า red dot ไม่ต้องใส่ครับผมเหมือนกับใส่ red dot มาให้แล้ว <laughs> เรียกได้ว่าเป็นจุดแข็งมากเลยผมสำหรับ skin legend ตัวนี้ นี่แล้วก็ skin ตัวปืนนะผมนอกจาก skin ที่ดีแล้วเนี่ยปืนมันก็ยังเป็น meta ด้วยนะอ่าก็จัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยผมใน meta ช่วงนี้สำหรับคนที่อยากเล่นสาย เอส เอ็ม จี นะ เฮ้ยไปไหนนะพี่เออกวาดเรียบๆกวาดเรียบๆโอ้โหบอกเลยว่ายิงโยกมันมากปืนกระบอกนี้ผมโอ้โหไม่ได้จับ เอส เอ็ม จี ที่วิ่งยิงโยกแบบนี้ที่แล้วมันแบบคล่องตัวแบบนี้มาสักพักใหญ่ๆเลยนะขนาดตัวปืนนี่เรียกได้ว่าใน patch ก่อนหน้านี้ไม่นานมีการปรับข้อมูลเล็กน้อยผมที่กับความสามารถในการโยกยิงเนี่ยแต่โดยรวมตัวปืนก็ยังถือว่าดีอยู่ครับผมเออบอกเลยว่าของมันดีอะ <laughs> ของมันโหดของมันดีครับผมช่วงนี้ก็จะเห็นคนใช้งานแบบเกินเกินนิดนึงนะอ่ะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับผมเพราะว่ามันเป็น meta อยู่นั่นเองนะอืมบอกเลยว่าโยกโยกโยกครับผมก็ก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว skin legend ตัวใหม่ที่โคตร โอ พี เลย
Comes around one today, they don't see things the same. Two
Enemy in sight.
you out the door, then you have magic.
Contact with enemy! Changing mag! Enemy contact!
และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ